มันมาแล้วมันมาแล้ว
เล่นดิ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 
วัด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 เลย
คุยยี่ดูคุย
ตายหนึ่ง
ตีไปตีไป
ตายเยอะจัดเลยตายเยอะจัดเลย
ลุกมาลุกมา
ตายดิ
คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรสัตว์
รอก่อนครับรอให้ทุกคนแบบว่า หายเหนื่อยก่อน แล้วก็แบบว่าหมดคูลดาวน์นี้ก่อนแล้วผมจะเอาคนออกครับ
พาจีพี่กายใช่ปะ
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ไปไหนนะพี่
พักอาหารปะ เป็นแบบ
จีพี่อะ
โทษทีพี่ผมไปอุจจาระมา
โอ้ยไอ้รอดขี้แตก
เหมือนมึงไม่ขี้อ่ะไอ้อ่ะ
ไม่เคยขี้เกิดมา19 ปีไม่เคยขี้เลย
แตกเหรอเดี๋ยวนี้
ออกรถมานะ
ไม่ครับพี่
ว่าไงครับ
ไม่ครับพี่ชาย
ว่าไงครับน้องชาย
เอ้าพี่โทรมา
วัดแก
ค่ายอาหารไหมน้องเป็นแบบไหมวันเนี้ย
อะไรนะครับพี่
เป็นแบบไหมค่ายอาหารไหม
พี่หายไปไหนไม่รู้
เวลาหมดถ้าเจอก็ใส่เลยครับพี่ผมอยู่แถวนี้เหมือนกัน
ได้มาดิ
โอเคครับพี่
อยู่แถวนี้ เวลาหมดเจอใส่เลยไม่อยู่แถวนี้ก็ได้น่าค่ะ แคมน่าอยู่ข้างหน้าละด้วย
อาจจะ
แค่ว่าจะมัน
พี่เรื่องอย่าเพิ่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 งมานะ
เดี๋ยวนี้นะให้พี่โทรคนเดียวรอนี่
ยังไม่หมดครับยังไม่หมดยังไม่ใส่กันพวกเรา
เฮ้ยพี่โทรขับมาใกล้ๆแล้วด่าควยกู
ยังไม่ด่ามึงเลย
พี่โทรด่าควยกูไอ้กาย
พี่ทำอะไรดิ อ๋อที่ทำอะไรได้ไหม
มันให้ไม่ได้พี่
อ๋อใจร้ายนะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะ
ตอนนี้ให้รวมไหนนะเว้ย
มันให้ไม่ได้จริง
เปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนเกินไปนะ
พี่โทรบอกว่าควยควยควย
ใครที่ยังไม่มารีบมานะ
เขาด่ากูเนี่ยเขาเอาเพื่อนมาลุมกูเนี่ยในค่ายทหารเลยรันเวย์รันเวย์เลยเขาด่าควยใส่กูเนี่ย
โอ้ยพี่ไม่เคยด่ามึงน้องพี่ใช่
เขาเรียกอะไรเดฟ
เฮ้ยพี่โทรจะยิงยางเออ
มันน่าอยู่นี่นะมันน่าอยู่ไอ้เนี่ยตรงค่ายใกล้เนี่ย แล้วจอดอย่ากระจายจอดกระจายหน่อยจอดกระจายหน่อยลองโดนนั่น
ตอม
เลือกบ้านดีนะหลังบ้านเล่นเหมือนเดิมแล้วก็ ดูทางเข้าให้ดีเข้าพร้อมกันเห็นไหม
เรื่องอะไร
เล่นไฟคอเยอะแค่นั้นเอง
มุมลงมุมร้อยเช็คยังเช็คกันด้วยนะ
ร้อยฝั่งแคมป์เราพี่
เออฝั่งแคมป์เรานะมุมร้อยอ่ะ ฝั่งเราคือได้เปรียบเนี่ยฝั่งเราคือมุมร้อยเนี่ยมันก็เล่นง่ายๆเลยคือบ้านเราอ่ะบ้านเราคือบ้านเราอ่ะเดี๋ยวเล่นบ้านเรากักบ้านเราเห็นไหมง่ายสุด เดี๋ยวพี่พยายามปักให้มันโล่งที่สุดไม่ต้องมีรถ
เดี๋ยวลองเล่นพร้อมกันนะสังเกตเพื่อนดี
ไหวเว้ย ไมโบ
บ้านเราคือข้างหลังนะบ้านมันคือข้างหน้านะเห็นปะง่าย
แคมป์หน้าอยู่แคมป์อยู่ตรงนี้แหละแคมป์อยู่ตรงนี้หน้าเราเลยเนี่ย ง่ายสุด เพราะเมื่อกี้พี่เจอไอ้เนย
พี่พยายามเล่นรวมนะพี่ในไฟอ่ะไม่แยกวัดนะ
เล่นเหมือนซ้อมเว้ยเท่าที่ได้ ใช่ปะ พี่เชื่อมันทำได้แค่นั้นพอซ้อมมาแล้วซ้อมออกมาดีแล้ว
พี่กิวหยุดพี่กิวอยู่ตรงไหนอะคันไหนอะ
ใครขับเข้าค่ายทหารไปไม่รู้พี่
R8
มันเข้ามาเล่ามันเข้ามาเล่า
ไอพี่อยู่ข้างใน
มันเข้ามาเล่ามันเข้ามาเล่ามารอเลย ตามพี่มาแล้ว
นะโฟกัสนะ
สีขาว R8 ขาวได้ปะ R8 ขาวแตกหนึ่งแล้ว
ๆล่อนะมาล่อระวัง
จะมาแปลกเขา
ลองสตอมลอง
มันจับโทษ
ดีๆดูดีๆขอเพื่อนดีๆนะเว้ย
ไม่ต้องขับออกไกลนะ
เพื่อนโดนบัมปะ
แถวนี้แหละ
พลิกแล้วพลิกแล้วยิงหน่อยยิงหน่อย
โดนจับนะ
ยิงหน่อย
ใจเย็นอย่าไปรวมเยอะอย่าไปรวมเยอะอย่าไปรวมเยอะ มันจะ
ไอ้ไปแตกหลังสองนะไอ้ไปอะ
มันจะเอาฝั่งแคมป์เรานะดูทรงแล้วอะ
ไหวพี่โทละพี่โทละขวาแตกนะ
เหลือยางเดียวพี่มาเอาแม็กหน่อย
อย่าเพิ่งรีบด่านะเราคือ100%เราค่อยด่ามันนะไอ้เหี้ย
แม็กเขียวแม็กเขียวได้นะ
เอา R8 ได้ปะเอา
น้ำมันก็ได้น้ำมันน้ำมันน้ำมันก็ได้น้ำมันก็น้ำมันแตกหมดเหมือนกัน
ถ้ามันไม่เหลือคนเดียว
สายแตกนะสายแตก
แตกสามนะเหลือซ้ายเหลือซ้ายหน้าขวา
ไปอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปสนมันเว้ย
ผมโดนตามอยู่ผมโดนกลางผมแตก
แตกหมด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  ตกแน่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 
เดียวไอ้แม็ก
แม็กขวาล้อเดียว
สายปะวะ
แองแตกแล้วปะ แตกแล้วแตกแล้วมันลงนะมันลงนะ
พี่ตาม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 เราพี่ตามให้แล้ว
ฝั่งไหนเราฝั่งไหน
ฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเรา
ผมดับนะ
ฝั่งบ้านเราเหรอ
ฝั่งเรามาฝั่งแคมป์เรา
คนมาเราคนมาเรา
ไม่นัวไม่นัวไม่นัวใจเย็น
หลงเพื่อนโดนข้างหลังเห็นป่ะเพื่อนโดนข้างหลังสองคน
ดับผมดับ
หลงกลับไปฝั่งไปบ้านเขาเหรอ
วนมาคันนี้
บ้านเขาได้ปะ
รถไม่มีเนี่ยเราอะ
ได้ว่ะเฮียต้องเข้าต้องเขาว่ะต้องหนีว่ะต้องไปไม่ได้
ผมไม่กลับได้ไม่กลับได้ไม่กลับได้ไม่เป็นไร
ได้ไม่
ซ่อมดิซ่อมดิคนที่ยืนอยู่
หลงหน่อย หลงไม่ตามเพื่อนหน่อยหลงกลับมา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 
กลับได้กลับได้ใจเย็น
กลับมากลับมากลับ
ซ่อมรถดิ
ไม่กดผิด
อย่าลอก
รถหมดแล้วนะมันลงรถหมดแล้วนะ
มาเลยไม่มันลงมาดีมันลงมาดีมันลงมาดี รวมกันเอาแน่มันเอาแน่
มารวม
รวมกันรวมกันรวมกัน
เอามาพื้นที่เล่นดิเอามาพื้นที่เล่น
มา
มันออกขวามันออกขวา
เราตายเหรอ
เดี๋ยวอย่าออกตามมันอย่าออกตามมันอย่าออกตามมัน
เพื่อนเราตายได้ไง
เพื่อนเราอยู่ไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โถมนะมันโถมชุบขวาชุบซ้ายนี่
ชุบอยู่ชุบอยู่
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เล่นดิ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 
วัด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 
ตัดคุยยี่ดูคุย
ตายหนึ่ง
ตีไปตีไป
ตายเยอะจัดเลยตายเยอะจัดเลย
ดูส่งมาดูส่งมา
ตายดิ
คุยอะไรสัตว์
คุยอะไรสัตว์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 
ไหวไหวใจดีเฮ้ยรับหมดตั้งใจเล่นดีหลังบ้านเหรอหลังบ้าน โอ้ยเอาท่านี้ตายฟรีดิเฮีย มันเร็วมากเลยต้นเกมดูพอได้อยู่เลยอ่ะทางกลางเกมดูอะไรอ่ะ เหมือนเดิมเลยเปิดสวยไม่เป็นไรครับสวยแล้ว
ไปชี้มา ไปชี้มา ตรงนี้ไม่ปิดเสียง ตรงนี้ไม่ปิดเสียง ไปชี้เพื่อนมา ไปชี้เพื่อนมาไปชี้เพื่อนมาตรงนี้ไม่ไปชี้เพื่อนมา
เอาศพอะไร
ควายควายเฮียเจดิกาที่ตุ่นไอ้ควายควายอย่างไร
ไปมันน่ารักนะ
ควายควายอย่างไรควายเฮียเล่นไม่เป็นไอ้เฮียเจดิกา
เหี้ยหัวฟ้ามันอยู่ไหนตัดได้เหี้ยควยมึงฟอร์มบ้าเหี้ยอะไรตัดด่ากูไปเหี้ยควยด่ากูเด็กเหี้ยควยตัดโอ้โหเหี้ยเหี้ยควยไม่ตัดเหี้ยควยไอ้ตัด
ควยควยเหี้ย
กระจอกอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยหนวดอยู่ไหนปากมาไอ้เหี้ยหนวดอยู่ไหน
ที่ผมต้องไม่โดนด่านะ
เราเข้าวงไปเลยไอ้ที่เนี่ย
ไอ้คุยไอ้ยึดคุยไอ้สัตว์มึงเด้งเหรอไอ้สัตว์คุยมึงคุยไอ้เว้ยไอ้สัตว์กากกากคุยกากไอ้สัตว์มึงเก่งเหรอไอ้เหี้ย คุยสตอรี่มึงก็แพ้กูเหี้ยโง่
มึงเล่นเหี้ยอะไรมึงก็ไม่ไหว
ไอ้คุยมึงแพ้เลย
ไอ้เหี้ยหนวดไอ้เหี้ยหนวด
ไปซ่อมรถเพื่อน
ถือซ่อมรถถือซ่อมรถ
คุยสภาพอย่างกากเลย
อย่าเอ้ยอุ้มศพเฮ้ยอุ้มศพก่อนอุ้มศพก่อน อย่าลีลาเร็วๆฟังกูอุ้มศพ รอไม่ต้องรีบเลยมึงก็ใส่มันไปอีกยกถ้าติดสตอมก็ใส่ไปอีกยกไปใส่ไป
รอได้
ไปดูรถมันด้วยดูรถมันด้วยดูรถมันด้วย
เช็คแม็กก็เล่นเขาหน่อยพี่ไปเช็คแม็กก็เล่นเขาหน่อย
ไปเช็ค
ในฐานศูนย์มา5 คน 6 คน ไม่ไหวนะ
ไปถือให้ติดมือก่อนถือติดมือก่อนเดี๋ยว ชัวร์นะมีศพกันหมดใช่ปะชัวร์นะ พี่อาร์ต โอเค25พี่25 25 25เลย ครบพี่ดิดครบ ไม่ต้นเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นแล้ว
ศพว่างหนึ่งเนี่ย
ทำดีแล้วทำดีแล้วเห็นอยู่
ไม่อันนี้พี่ปื้ม พี่ต้นคนเดียวใช่ปะ
ไอ้เหี้ยรถกูหายเอาเจอละ
นะครับสีฟ้า
นะครับ
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวหมูไปพาก่อนเดี๋ยวหมูไปพาก่อน
24นะ
ผมจะแบบว่า
24นะ พี่ต้นคนเดียว
น้องไม่อยู่ได้
โอเค
ผมเหนื่อย
ไอ้ต้นมาอุ้มแทนกูเดี๋ยวกูทำกลุ่มใหญ่ให้ต้นอยู่ไหนต้นมานี่ แล้วก็ที่เหลือ
ไม่ผมก็กล้าที่ทำเหมือนกันแต่ผม <coughs> รอก่อนครับรอให้ทุกคนแบบว่า หายเหนื่อยก่อนแล้วก็แบบว่าหมดคูลดาวน์นี้ก่อนแล้วผมจะเอาคนออกครับ
อาจีพี่กายใช่ปะ
ผมจะเอาคนออกเยอะเลย เยอะมากจริงๆครับเพราะ30จะมาช่วยพวกเรา30มันเห็นแล้วว่าเราโดน
ครบใช่ปะ
มันทิ้งเราไม่ได้หรอก
ตามแม็กมา
พาวไล่หุ่นนะพาวไล่หุ่นนะ
ตัวเฮียครับออกนะครับเฮีย
เอาไอ้หนวดแม่กูดิ
เล่นอ่ะเออเหมือนพวกมึงมาเอาแค่ชื่ออ่ะไอ้เหี้ย เหมือนเข้าดูไว้มามึงเอาแค่ชื่ออ่ะคุยไอ้เหี้ย
เพราะว่าเป็นเซตที่กากที่สุด
ใส่ถ่านมาเล่นใส่ถ่านมาเล่นแล้วถอดสมองออกอ่ะ ใส่ถ่าน
พี่โทอยู่ไหนอ่ะใครอุ้มพี่โทอยู่อ่ะพี่โทอยู่กับใครอ่ะ
ผมเองผมเองผมเอง
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยใส่ถ่านมาเล่นสมองเอาออกไว้เอาไว้บ้านสมองเอาไว้บ้าน
พี่ฟังคนที่พร้อมแล้วอ่ะรถพร้อมแล้วอ่ะไปกระจายเราห่อเลยเดี๋ยวนับในวออย่าห่อก่อนนะปื้มไม่ได้บอกใครนะ
เออจริงว่ะอีกจริงว่ะ
รอนับในวอ กระจาย
พี่กาย
เลยใครพร้อมแล้วกระจายเลย
ถ้าเคสผมโดนพี่ต้องมาพี่มาโฟกัสเคสผมนะพี่กาย พี่โทก็มีปืน จ่ายเลยพี่กระจายเลยกระจายเลย
ไม่ต้องสั่งพี่เอาไปโอเค พี่ทำเต็มที่แล้วน้อง <coughs> ให้จอมาช่วยด้วย เป็นคนก็ตอนจบตอนนี้นี่เนาะ จบนี้ก็ ดาวเป็นคนเรียบ
รู้สึกคนนกเธอดูแพ้ I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่ใช่ต้องรู้สึกแฮปปี้